นี่ครับทอดมันครับลงไปจุ่มแบบนี้เลยนี่พอย่างเสร็จแล้วโอ้โห นี่โอ้โหแล้วก็โรยพริกไทยนิดนึงป้ายืนย่างอย่างนี้ขายเลิกกี่โมงอะครับ
ก็ประมาณ5 โมง 5 โมงขายมากี่ปีแล้วนะคะ 67 ปี 2,500 หมดตั้งแต่เรายังไม่เกิดอะทุกคน
ตั้งแต่ปี ป้าขายกับผมไม่เกิดแล้วเนี่ย
ทุกคนระหว่างขับรถกลับ เอาหมูปิ้งมาแจก ลุงน้อยกินก่อนลุงน้อย
คนละไม้แค่ชิมแค่ชิมเร็ว
ชิมก่อน
ลุงไม้ชิมเร็วให้น้องชิมเร็วคนละไม้เร็ว
แม่ข้าวจี่มีมานานยัง
นานแล้วโอ้โหดึกดำบรรพ์น่ะ
สมัยไหนอะ
สมัยกรุงศรีอยุธยา
ข้าวจี่
แม่หมูปิ้งเหรอ
ป้าหมูปิ้งเจ้าเนี้ยน่าไปอะสูตรอากง60 ปี
แกปิ้งของแกอยู่อย่างนั้นน่ะ
ใช่
ใช่
แกใส่น้ำจิ้มเสร็จแล้วแกก็มาปิ้งต่อ
เออเฮ้ยแม่รู้ทุกขั้นทุกตอน
ก็บอกว่าดูอยู่ก็บอกว่าดูอยู่
ทุกคนดูแม่บุ๊กดิ
มาลูก
ยืนกับน้องบีบีอยู่นั่นน่ะถือถาดมาทำอะไรครับวันนี้
เอามาขายค่ะ
ขายอะไร
เนี่ยร้านเหล็ก
ขายเหล็กไม่ใช่ บีบีอุ้ยบีง่วงอ่ะ
เฮ้ย
ไหวไหมลูก ปิดเทอมช่วงนี้หนักหน่วงเลยเนาะบีบีถือถาดดีกว่า
อ่ะเดิน
ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
โอเคเดินไปเลยค่ะปิดเทอมน้องบีบีช่วงนี้หนักหน่วงมากเลยนะ
บีบีบอกอยากไปโรงเรียนแล้ว
สวัสดีครับพวกเราครอบครัวตัว
บีค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่เสาชิงช้าโอ้โหมาไกลด้วยทุกคนเรามาที่นี่เราจะมาซื้อหมูปิ้งสูตรอากง 60 กว่าปีที่เสาชิงช้าเพราะเราดูแบบดูรีวิวอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นหมูปิ้งเขาแบบฉ่ำๆมากไม้ใหญ่มาก
อือหือ ใช่ ต้อง ฉ่ำมากทุกคนเขาปิ้งเสร็จแล้วเขาก็ไปจุ่มในน้ำจิ้มแล้วเขาก็มาปิ้งอีกแล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวแล้วก็
มันย่างอีก กระเทียมอีกโอ้โห
เหยาะด้วยพริกไทยทุกคนคือดูก็คือน้ำลายตามอะค่ะ เช้ามาต้องคือแบบว่าวุ่นวายแล้วแบบรีบอาบน้ำออกมาเลยค่ะ
อันนี้คือทีมงานช่องเรานะครับ
ใช่
หันมายิ้มทีหนึ่งครับ นี่ <laughs> ทีมงานช่องเรา โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอที่ร้านหมูปิ้งสูตรอากงเสาชิงช้า60
ใช่ค่ะ
กว่าปีครับไปครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ถึงแล้วโอ้โหร้านเล็กๆอยู่ริมคลองตรงนี้เลยฮะ
สวัสดีค่ะ อยากชิมอะค่ะขอชิมสักไม้หนึ่งได้ไหมคะ
หมูม้ามาถึงขอชิมก่อนเลยเหรอ
เอาให้เด็กก่อนนะ
ได้เลยค่ะทำยังไงคะขอบคุณ
ให้เด็กก่อนครับ
เอาข้าวเหนียวไหมคะ
ค่ะ ข้าวเหนียวไหมคะ
ลองชิมก่อนบีบีลองชิมก่อนอร่อยไหมรีวิวด้วยค่ะ
ค่ะ
อ้าวอุ้ยอร่อยโหทุกคนดูดิไม้ใหญ่มากเลยป้าขายไม้เท่าไหร่ครับวันนี้13 บาทกินแล้วเหรอ
อร่อยมาก
เป็นยังไงอ่ะ
หมูเขานุ่มมากทุกคน
ต้องลองชิมเห็นไหมบุ๊กชิมแล้ว
อืม
ขอกินหน่อย
เอาพี่หมูเอาใส่ไม้ใหม่ให้น้อง
นี่ถึงหมูปิ้งตอนเด็กๆอ่ะอย่างนี้เลยนี่อันนี้ทีเด็ดเลยทุกคนใส่กระเทียมบนนี้ด้วย ไปจ้ะ เป็นไง
อืม
เด็ดไหมหอมกระเทียมไหม
พอใส่กระเทียมแล้วรสชาติเปลี่ยนเลยค่ะ
เปลี่ยนเลยเหรอ
รสชาติที่ไม่เคยกินที่ไหนมาป้าลองชิมดูค่ะ
เนี่ยจะมีโรยกระเทียมข้างบนแบบนี้ด้วยทุกคนแม่บุ๊กบอกว่าพอใส่กระเทียมปุ๊บรสชาติเปลี่ยนเลย
อืม ถูกต้อง
อุ้ยโคตรอร่อยอ่ะเหมือนหมูทอดกระเทียมอ่ะคล้ายๆอย่างเลยหมูย่างกระเทียมอ่ะ
รสชาติเปลี่ยนเลยนะคะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
น่าลองตรงนี้ก่อน
ฮะ หม่าม้าบอกว่ามีทอดมันใช่ไหมทอดมันย่างใช่ไหม
ที่นี่จะมีทอดมันย่างทุกคนซึ่ง
นี่ไงทอดมันย่าง
ไม่เคยกินเลยนี่คือครั้งแรกในชีวิต
นี่ ปิ้งมาได้เลยครับป้าเอาไปทอดมาก่อนแล้วใช่ไหมฮะ อ๋อแล้วก็มาเสียบไม้แบบนี้แล้วก็มาย่างโอ้โห
อร่อยมากเลยค่ะหมูหมักเองไหมคะ
ไอเนี้ยเด็ด
น้ำจิ้มก็ทำเองเหรอคะขายมากี่ปีแล้วนะคะ
6-7 ปี 2,500
โอ้ยตั้งแต่เรายังไม่เกิดอะทุกคน
ตั้งแต่ปี ป้าขายกับผมไม่เกิดอ่ะเนี่ย
เปลี่ยนมากี่รุ่นแล้วคะ
ตั้งแต่อากงแล้วก็มาพ่อแล้วก็มา
อ๋ออันนี้คือสูตรของอากงเลยเหรอคะ
โอ้ย นี่ครับทอดมันครับลงไปจุ่มแบบนี้เลยนี่พอย่างเสร็จแล้วโอ้โห ฉ่ำมากเลยครับน้ำจิ้มเสร็จแล้วเอาไปย่างต่อไหมฮะ ต้องย่างต่ออีกด้วย นี่ โคตรน่ากินอ่ะและนี่คือหมูปิ้งพอย่างเสร็จปุ๊บก็มาตัดไม่ไหม้ออกตรงนี้
สามารถเลือกได้นะทุกคนว่าจะให้เขาแบบว่าชุบน้ำจิ้มโรยกระเทียมไหมหรือว่าจะกินแบบดั้งเดิมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อใส่กระเทียมเลยครับ นี่โอ้โหแล้วก็โรยพริกไทยนิดนึงป้ายืนย่างอย่างนี้ขายเลิกกี่โมงอะครับ
5 โมง
5 โมงเย็นเปิดตั้งแต่กี่โมงครับ อ๋อ11 โมง รับด้วยครับเอาหมดเลยครับเอาหมดนี่เลยครับทอดมันน่ากินมากเลยอ่ะขอชิมไม้หนึ่งได้ไหมครับทอดมัน
ชิมขอชิมนะคะ
ขอบคุณครับนี่อ่ะแม่บุ๊กทอดมันย่าง
ครั้งแรก
อ่ะไปอุ้ยร้อนร้อนร้อนเกือบแล้วเกือบแล้วลิ้นเกือบแล้ว
จริงๆมันเป็นแผนใช่ไหมคะ
เป็นแผนให้มาแบบว่านี่ <laughs> ล้อเล่น
ร้อนมาก
มารู้ว่าพนักงานเราอยู่ไหน <laughs> พนักงานเรานั่งอยู่นู่นนะทุกคนนั่นน่ะ เป็นไงทอดมันดีไหมขอกินหน่อย
ร้อนนะคะ
โอ้โห
อร่อยไหม
ไอ้ทอดมันอร่อยมากอะ ตอนแรกที่เห็นเขาย่างอะรู้ป่ะคิดอะไรมันคงจะแข็งแข็งอะ
อืม อืม
มันคงจะแบบกรอบเกรียมๆแต่กินเข้าไปอะทุกคนแม่งนุ่ม
มันนุ่มมากกลิ่นเครื่องเทศชัดมากก็คือแบบกรอบนอกนุ่มในข้างนอกฉ่ำๆน้ำจิ้มแล้วโรยด้วยกระเทียมกรอบๆทุกคน
น้ำ
ดีอร่อย
โคตรดีเลยอ่ะนี่ทุกคนเราเอาถาดประจำของเรามาด้วยของแม่บุ๊กมาเลยนี่เดี๋ยวเราจะเอาหมูปิ้งสูตรอากงกับทอดมันสูตรอากงเนี่ยไปกินกับข้าวเหนียวจี่
อืม อืม อืม
จุ่มปูอ่องเดี๋ยวแม่บุ๊กจะทำข้าวเหนียวจี่วันนี้เราไม่เคยทำเลยตั้งแต่เปิดช่องมาเนาะ
อือหือใช่ค่ะ
โอเคทุกคนเราสั่งไปทั้งหมด60ไม้แล้วมีทอดมันย่างด้วย
อืม ถูกต้อง
วัตถุดิบวันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวกลับไปดูที่บ้านครับไป
ทุกคนระหว่างขับรถกลับ เอาหมูปิ้งมาแจก ลุงน้อยกินก่อนลุงน้อย
แค่ชิมแค่ชิมเร็ว
ชิมก่อน
ลุงไม้ชิมเร็วให้น้องชิมเร็วคนละไม้เร็ว
ตกใจป่ะ ไปเลยไปแล้วระหว่างขากลับทุกคนกำลังจะถึงบ้านเจอไอโบพอดีเอาหมูปิ้งให้ซะหน่อย <laughs> โอเคทุกคนไปดูวัตถุดิบวันนี้ฮะไป
กลับมาถึงบ้านครับทุกคนนี่ให้แม่ชิมก่อนแม่เคยกินทอดมันย่างไหม
แม่เอามาให้ผมเหรอ
ไปหามาที่ไหน
อ้าวละ ทอดมันย่าง
ดีไหมคะ
ดีไหม
ขอเข้าไปได้ไหม
เอาไม่ได้
<laughs> จะเข้าไปข้างในแล้วบีบีบอก
ไม่ได้นอนอยู่
หมูปิ้งอ่ะต้องกินกับข้าวเหนียวแต่เราช่องเราจะกินข้าวเหนียวธรรมดาไม่ได้ทุกคนต้องข้าวเหนียวมาดัดแปลงนิดนึงมาถึงทำยังไงครับข้าวเหนียวจี่
อือฮึถูกต้อง บีบีโอเคไหมคะ
โอเค
สู้อยู่ไหม
โอเค สู้ไหม
สู้
บีบีวันนี้บีบีแบกกระมังนี่ไปที่ไหนมานะคะ
จับชาชิง
เสาชิงช้าเสาชิงช้า
เริ่มไม่ไหวแล้วแหละพูดกลับไปกลับมาเนี่ย
เริ่มไม่ไหวแล้ว ร้อนไหม
แก้มแดงแป๊ดเลยเนี่ย
คือจะบอกว่า
สู้ไหมสู้ไหม
ไม่สู้
ไม่สู้แล้วไม่ไหวแต่ทำไหวมาข้าวเหนียวจี่มาถึงทำยังไงครับ
ข้าวเหนียวจีจีข้าวเหนียว
จี่จี่ข้าวเหนียวจี่จี่อ่ะจี่หอยไหมจี่หอยไหมเคยฟังป่ะโอเด้เพื่อนเอ่ยคือจังเคยจังนันสังสรรค์กันจากงงงงงงง
ลองร้องเพลงเกาหลีอะ
ซาลาเฮโย
นั่นก็รุ่นป๊าป๊าเขาไม่รู้จักต้องเอารุ่นนี้
กดชกีมันนังจีบูดัสตันดาอ่ะจีดีจีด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 ี จีดีดีดี แน่เสียงปรบมือครับเก่งมากอ่ะการที่จะเอาข้าวเหนียวเนี่ยไปจี่เนี่ยเราต้องมาชุบไข่ก่อน
อือฮึ ใช่ค่ะอ่ะ
อ่ะ
มามาเป็นคนแก่แล้วหนูก็คนนะ
ได้เดี๋ยววันนี้หนูคนนะ
เอาได้เลยจ้ะลูกวันนี้เราใช้ไข่ทั้งหมด 6 ฟองนะครับนี่ฮะทุกคนแล้วก็ตีไข่ให้มันเข้ากันแบบนี้เลยนี่เสร็จแล้วก็ใส่
กี่ฟองคะ
ผงปรุงรสสองช้อน
ผงปรุงรส2ช้อน1 2
แล้วใส่อะไรอีกคะ
ซอสปรุงรส
ใส่ซอสปรุงรสลงไป1ถ้วยครับนี่
แต่ว่ามันเหมือนน้ำปลา
มันก็เหมือนเราทำไข่เจียวเนาะ แล้วก็ตีเลยครับตีเข้าไปครับและข้าวเหนียวของเราฮะนี่อันนี้เป็นข้าวเหนียวอะไรอัญชันป่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็น
โอ้โห น่ารัก
ข้าวเหนียวดำ
มาก
โอ้ยจุ่มข้าวเหนียวด้วยพี่นี่ทุกคน
โอเค
อ๋อเหมือนเวลาสลามมันต้องออกมาเป็นวงกลม
ปั๊มเข้าไปแบบนี้
คือเด็กกันเนาะทุกคนจินตนาการทุกอย่างก็เป็นของเล่นหมด
อ๋อมันหั่นแล้วก็เอาขอบที่เหลือมาออกเหรอ
ใช่
ใช่ค่ะลูก
ให้เขาเรียนรู้วิธีทำ
โอ้
พอเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่
เป็นฝักบัวเลย
ข้าวเหนียวของเราโอ้ย
มาดีทำบ้าง
แม่โยนเป็นโรตีเลยนี่เขาหาวิธีของเขาเองอยู่อ่ะอุ้ยเขาดึงออกด้วยนะนี่ นี่เก่งมากลูกเก่งมากบีทำได้อยู่แล้วเอาละเอาออกมาได้ละเสร็จแล้วครับ
เออเก่ง เก่ง
เสร็จปุ๊บถอดออกมาดูสิ นี
ว้า
่
ว
เสียงประมือหน่อยค่ะ เก่งมากนี่เราก็ทำไปเรื่อยๆนะฮะ
ป๊าป๊าหนูรู้สึกเป็นหัวมากเลยอ่ะ
มาลองจับดูดิตัวร้อนป่ะ
เอา อะไรอะลูก
เขาตัวร้อนป่ะ
ไหนมาดูสิ
อ่ะ ตัวร้อนไหม
อุ้ยเป็นตัวลุมๆอะค่ะ
มาม่าไปหยิบแผ่นเจลให้ความเย็น Bye Bye Fever ที่มีแพนกวินสีน้ำเงินมาให้บีบีแล้วกัน
โอเคได้แป๊บนึงนะลูก
ไหวไหมลูก
ทุกคนแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเรามาทำใหม่ค่ะ
โอเคโอเค โอเคป่ะ
บี
มาแล้ว
สู้นะคิดกินเป็นกำลังใจให้นะ
สู้ๆนะ โอ้ น่ารัก
แปะแผ่นก่อน
ใช่แกะเลยค่ะ น้องบีบีช่วงนี้คือแบบ ว่ายน้ำบ่อยมาก
สู้ชีวิตมากบีบีสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับใช่ไหมลูก
ใช่
<laughs> ใช่คือน้องบีบีช่วงนี้ไปว่ายน้ำมา 3-4 วันติดแล้วทุกคนแล้วก็เจออากาศช่วงร้อนๆแบบนี้อีกเนาะและอากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยวันก่อนก็ฝนตกก็เลยอาจจะไข้ขึ้นได้นะฮะนี่ลอกเลยแผ่นเจลให้ความเย็น Bye Bye Fever มีนกเพนกวินสีน้ำเงินด้วย แปะเลยค่ะ
นกเพนกวิน
มาแปะให้น้องควินด้วย
นี่ ไม่ใช
น้องควินแปะอ่ยู่เห็นไหมนี่อ่ะบีแปะเหมือนน้องควินเลย
เนี่ยน้องกวินยังแปะอยู่เลยเนี่ยตัวร้อนอยู่ใช่ไหมอุ่นๆเนาะ
ใช่บีสู้ชีวิตมากเลยลูกขอบคุณนะ
โอเค แปะเลยแปะเลย นี
แชะให้แบ่บป้าแชะรูปค่ะเหมือนกันเลยค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยกับน้องเพนกวิน1
หนึ่งสอง
2แชะ
ทำหน้าเหมือนควินยังไงคะมีทำหน้าเหมือนควิน
ทำหน้าเหมือนเพนกวินหน่อย
อ่ะควินทำปากไงคะอ๋อ
ดู 1 2แชะโอเค
อีกแป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูจะดีขึ้นเพราะว่าแผ่นเจลจะช่วยหนูโอเคไหม
โอเคจะบอกทุกคนว่าพกติดบ้านไว้เลยนะทุกคนแผ่นเจลให้ความเย็น Bye Bye Fever เพนกวินสี
น้ำเงิน
กอดเพนกวินหน่อยกอดเพนกวินหน่อยน่ารักไหมเอาไปนอนด้วยนะวันนี้โอเคไหม
เพนกวินเดินยังไง
เพนกวินเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเขารู้เขาเคยดูการ์ตูน
เฮ้ย ป้าทำโชว์ให้ดูหน่อยค่ะเดินยังไงคะ
ทำได้ทุกอย่างให้ครอบครัวแล้วจะบอกว่าบรรเทาอาการตัวร้อนจากไข้ได้ดีมากๆเลยนะฮะทุกคนเนี่ยแผ่นเจลให้ความเย็น Bye Bye Fever และก็ให้ความเย็นยาวนาน 10 ชั่วโมงด้วยแกะปุ๊บให้ความเย็นใช้ได้ทันทีเลยนะฮะตอนนี้เราก็มาทำข้าวเหนียวต่อนะฮะบีบีไปพักก่อนไหม นั่งพักก่อนนะ
ได้ค่ะ
โอเคโอเคไปลงดีๆนะอุ้มน้องไปด้วย อุ้มเพนกวินสีน้ำเงินไปด้วย
ไม่อุ้มหมามาไปด้วยลูก
ไป
ไปอุ้มหมามาไปด้วย
ไม่
หมามาต้องอยู่ทำก่อนโอเคไหมคะแปะไว้ด้วยนะหลับเลยลูก ตอนนี้ข้าวเหนียวเราก็ทำเป็นแบบเป็นก้อนเป็นกลมๆแบบนี้ได้3อันละเดี๋ยวทำให้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่
เสร็จแล้วก็เอามาจุ่มกับอันนี้ไข่ที่เราปรุงรสเรียบร้อยนะฮะทุกคนเสร็จแล้วก็ไปจี่ในกระทะแค่นี้เองทุกอย่างตอนนี้เสร็จเรียบร้อยฮะทุกคนหิวไม่ไหวอยากกินหมูปิ้งกับข้าวเหนียวจี่แล้วอะทุกคนแล้ววันนี้เรามีปูอ่องมาราดด้วย
อือฮึ
โอเคทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยทุกคนขออนุญาตไปจัดจานก่อนฮะไป มาแล้วครับนี่ฮะโอ้มาถึงกินปูอ่องก่อนเลย
ไม่ใช่ข้าวเหนียวปู
เอาข้าวเหนียวด้วยได้วันนี้เป็นข้าวเหนียวจี่นะลูก
อ๋อเขาอยากกินข้าวเหนียวปูอ่อง เพราะอยากจะรู้ว่าข้าวเหนียวจี่มีมานานยัง
ต้องถามแม่
มาเอาข้าวเหนียวขาวได้
แม่เขารู้ไหมอะ
เขารู้ได้ค่ะลูก
ไหม
แม่เขาจะเข้าใจใช่ไหม
เขารู
<laughs> ไม่อยากรู้ว่าแม่เข้าใจว่า
้ เอาละวันบีบีเปิดประเดิมข้าวเหนียวจี่ก่อน
เอาละ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆมานี่ข้าวจี่นะฮะเสร็จปุ๊บเป่าก่อนเป่าก่อนเสร็จแล้วก็ ราดด้วย ปองอูปูอองแล้วก็เป่าเป่าเสร็จบีบีอย่าตกใจนะอร่อยมากนะ
มันร้อนแป๊บนึงนะ ค่อยๆกัดนะคะเผื่อมันร้อน
ค่อยๆไก่ค่ะลูก
กัดกันค่ะเผื่อมันร้อน
เฮ้ยกึ่งกรุบเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง อร่อยใช่ไหม รสชาติเป็นยังไงอะ อุ้ยติดใจมา
ทำได้เลยค่ะทั้งคำ
อุ้ยลุงนี้ทำให้บีบีกินนานแล้วอะข้าวจี่ปูอ่องอะ
ข้าวอ่องฟูจิ
ข้าวอ่องปูจี
เฮ้ยไปได้ดีมันกรอบเห็นไหม
นี่หั่นออกมาแบบนี้เลยโอเค เป็นไงบ้าง กรอบไหม โอ้โห
มันเหมือนข้าวแตน
เหมือนข้าวแตนแม่รู้จักไหมข้าวจี่ ไปเลย
เหนื่อย
แม่มาทุกคนหายไปประมาณ 4-5 คลิป นะฮะแม่ข้าวจี่มีมานานยัง
นานแล้วโหดึกดำบรรพ์น่ะ
สมัยไหนอะ
สมัยกรุงศรีอยุธยา
หมูให้แม่ค่ะ
ข้าวจี่
แม่หมูปิ้งค่ะ
สมัยกรุงศรีอยุธยา
ใช่
อันนี้มีน้ำจิ้มของเขามาด้วยนะ
โหมันก็เข้าใจอัดมา
ไม่อยากป้า แย่งกันพูด
อยู่เสีย
ไม่อยากให้แม่ทำน้ำจิ้มแบบนี้ได้อะ
ทำทำไมซื้อเขาง่ายกว่าอีกทำทำไมซื้อเขาง่ายกว่าอีก เรามีสไตล์นะ
นี่ทุกคนครับ
มาเนี่ย
ตายแล้วข้าวจี่
มันเป็นยังไงอ่ะคนเหนือกินไหมข้าวจี่อ่ะ
กินค่ะ
รอ มันกรอบๆหอมเหมือนข้าวพอง
อืม อืม
ข้างในนุ่มๆอร่อยอ่ะดีมากเลยแม่
อืม
ดีก็กินเยอะ
ไปครับนี่ฮะ
แม่แล้วเมื่อก่อนที่ยายทำเป็นแบบนี้ไหมคะ
ๆยายทำเป็นแบน
อ๋อ
คนละมันมีหลายรุ่น
หมายถึงแผ่นบางๆเนี่ยเหรอคะ
เป็นบางๆแล้วเป็นก็หอมหอมควันหอมธูปอะไรเงี้ย
อืม
ปิ้งหอมอ้วนหอม
แต่เขาย่างเตาอังโลใช่ไหมคะเมื่อก่อน
ได้เตาอังโล
อังโลคืออะไรแม่รู้จักปะ
เตาอย่างนี้ไม่มีหรอก สมัยก่อนไม่มีอย่างนี้
สมัยก่อนไม่มีเตาไฟฟ้าอย่างนี้นะ
ไม่มี
คนสมัยก่อนเวลาย่างอะไรอย่างเงี้ยใช้ถ่าน
เวลามาหุงข้าวอ่ะมันจะก่อเตาอังโลอ่ะเนี่ยหมดเลยมาแก้มเนี่ย
หัวเหือไปหมดเลยใช่ไหม
ดำหมดเลย
เราต้องทำทุกวันใช่ไหมคะ
ทำทุกวันไม่มีหม้อไฟฟ้าไง
หมายถึงตื่นเช้ามาก็ต้องทำ
ก็ต้องทำก่อเตาทุกวันไม่มีหม้อไฟฟ้า
อ๋อ แล้วคนอื่นอ่ะ
เหมือนกันหมดทุกบ้าน
ไม่ใช่หมายถึงว่าพี่น้องคนอื่นนะแม่ทำให้ช่วยยายเองเนี่ยเหรอคะ
มีแม่คนเดียวนะ
อ้าวเหรอ
แม่ทำเสร็จแล้วก็ใส่ปิ่นโตไปส่งยายที่
อื
นายายไปทำไปเกี่ยว
อืม
ม
ข้าวไปทำอะไรกับตา
อืม
แล้วทำกับข้าวไว้ให้มันก็ทำได้นะต้มผักตำน้ำพริก
เก่งเนาะ ตั้งแต่กี่ขวบคะ
โอ้โห 2-3 ขวบแล้วคือตอนนั้นยังไงก็ต้องเป็นอะ
ข้าวไว้นะ
มา
เงียบมันกินอย่างเดียว
มันหิว
ไม่หิวข้าวไม่กินข้าวแม่
ไม่ได้กิน กินแต่บัวลอยยังไม่ได้กินข้าว
ดูร้อนข้าวไม่กินมีข้าวเลยเมื่อเช้าอ่ะ
มีแต่บัวลอยข้างหลัง
เมื่อวานไม่กินกูไม่ทำ
ทุกคนเฮีย
เมื่อเช้าไม่มีข้าวทุกคนเฮียหิวมาก
เมื่อเช้าไม่มีข้าวมาถึงบ้านรู้ป่ะเมื่อคืนเราพูดบุ๊กอะไรเฮียบอกว่าหม่าม้าวันเช้าไม่ต้องทำอะไรกินนะเดี๋ยวแม่จะต้องมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกแน่เลยเพราะเขาเซอร์ไพรส์
แล้วมึงคิดอะไร
คิดว่าเซอร์ไพรส์ข้าวมาทุกวันไงเมื่อเช้าตื่นมาออกไปหลังบ้านเปิดไปปุ๊บ ไม่มีอะไรอะม้าทำไงอะ
มีบัวลอย
บัสไม่กินอ่ะมันก็ไม่ทำไง
คือแม่ต้องกินที่เตาเลยไหม
กล้วย
แม่ตักจะมาตักเลยไหมมันก็เสียใจอ่ะมันก็เสียใจอ่ะ
กล้วยเพนกวินมาเร็ว
มันยืนมามองว่ามันยังไม่บ่ายโมงบ่ายโมงไม่กิน
หมูปิ้งสูตรอากง60 ปีที่เสาชิงช้า
อ๋อ
เฮ้ย
เจ้านั้นเหรอ
เจ้าไหนรู้จักเปล่า
อุ้ย
ไม่รู้จักเหรอ
มันคุ้นๆดังมาก
ใช่ หมู
ไปถึงนู่นเลยเหรอ
เพื่อนเพื่อนทุกคนของดีๆของอร่อยต้องไปเอามาให้ได้ดู
เฮ้ย
เนี่ยไปเอามา
มาเคยคิดนะว่าสักวันหนึ่งมาต้องไปกินให้ได้
อ่ะโอ้โหวันนี้
ได้กินที่บ้านเลยอ่ะ
ฝันเป็นจริงที่ลูกชายทำให้ นะ
ให้ใคร
ให้แม่บุ๊ก ฝันเป็นจริงแม่อยากกินมานานแล้วจริง
เฮ้ยจริงมาดูคลิปนี้มันนานมากแล้วนะมีแต่คนไปรีวิวนะร้านเนี้ย
ใช่
เพราะว่าเยอะมากมาดูแล้วแบบเฮ้ยมันทำไมมันน่ากินอย่างนั้น
แล้วเป็นไง
มันเยอะมาก
รู้ป่ะร้านนี้คนที่ค้นพบคือบุ๊กบุ๊กเป็นคนที่เวลานอนกลางคืนอ่ะเขาชอบหาอะไรแบบว่าอร่อยอร่อยดูอะอะไรน่ากินแล้วก็แบบทรมานตัวเองอะทุกคนแล้วไปเจอหมูปิ้งเมื่อคืนเขาบอก
ไม่ใช่แค่หมาค่ะแม่ก็เป็นแล้วเขาก็
เป็น
หิว
แล้วเขาบอกว่าป้าหมูปิ้งเจ้าเนี้ยน่าไปอ่ะสูตรอากง60 ปี
แกปิ้งของแกอยู่อย่างนั้นน่ะ
ใช่
แกใส่น้ำจิ้มเสร็จแล้วแกก็มาปิ้ง
เออ
แล้วแกก็ราดกระเทียม
เฮ้ยรู้จริงตอนแรกว่าโม้แล้วเนี่ย
แกก็เอาไอ้ไม้ตบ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 
เฮ้ยไม่รู้ทุกขั้นทุกตอน
ก็บอกว่าดูอยู่ก็บอกว่าดูอยู่เดี๋ยวถกแม่งเลย
แม่พูดขั้นตอนที่เขาทำถูกต้องหมดเลย
อ้าวก็มาดูอยู่เรื่อยๆแล้วมาก็บอกว่า
นุ่มมาก
ทำไงจะได้ไป เออ
นี่คือลูกชายทำให้
ทำมัน ข้าวกระเด็น
แม่ไม่ต้องไปไหนแม่อยากกินลูกชายไปซื้อมาให้ได้เลย
มาคุ้นๆอยู่นะว่าจะถามมันคุ้นๆแต่ทอดมันไม่เคยเห็น
ทอดมันเขาคือเด็ดมากแม่อ่ะนี่เขาทอดมันเสร็จใช่ป่ะเขามาเสียบไม้แล้วเอาไปย่างอ่ะแม่ลองชิมดู
เข้าใจทำนะ
แล้วแม่ดูน้ำจิ้มราดน้ำจิ้มก่อนนี่ทุกคนครับนี่น้ำจิ้มของเขาเลยนะ
มีน้ำจิ้มของเขาด้วย
นี่ราดอย่างนี้
บัไม่ต้องเยอะ
เยอะได้แม่ไม่เป็นไรก่อนที่แม่จะกินอ่ะต้องอันนี้ก่อนคำหนึ่ง ข้าวจี่
นะคะ
ยังเลยค่ะอ๋อต้องราดปูอ่องด้วยนี่ราดปูอ่องไปอย่างนี้ ฉ่ำๆเลยครับนี่ครับ
อันนี้ของใครคะ
ของป้าค่ะ
อ๋อมันน่ากินมากมันดูฉ่ำมากเลยอ่ะ
นี่ครั้งแรกในชีวิตที่กินข้าวจี่เลยอ่ะไอบี เฮียไม่เคยกินเลยนะข้าวจี่อ่ะ
เขาขายด้วยเหรอ
อันนี้เราทำเองนี่ป้าทำเองทำเองหมดเลย
อ๋อ
ลองชิมดูอีกคำหนึ่ง ข้าวจี่เนี่ยแล้วเขายืนใช่ป่ะพอเขาย่างเสร็จใช่ป่ะแม่เขาจุ่มน้ำจิ้ม
เห็นแล้ว
แล้วก็เอามาวางเตาย่างอีก
เจ้าเนี้ย ดังมากแล้วก็แบบ
ขายตั้งแต่พศ 2500 ขายตั้งแต่แม่ยังไม่เกิดอ่ะ
อากงรุ่นอากง
แม่เกิด
2511
ไม่ใช่ไม่จะถามบ้าน
โอ้ยโห
มันรู้อยู่แล้วมันรู้อยู่แล้วแม่
น่าบอกนะ
อยากรู้อะไรเกี่ยวแม่มันรู้หมด
แม่เกิดวันอะไรคะ
บีบี วันจันทร์ถึงอาทิตย์อ่ะบีบีชอบวันอะไรบ้าง
ไอ้บ้านบอกว่าแม่
แม่เกิดวันเสาร์วันเดียวกับบุ๊กโอ้โห
เวลา
ถ้าเขาจะรู้เวลาขนาดนั้นนะ เฮ้ยหมูปิ้งเขานุ่มมากเลยแม่
อร่อยค่ะ
เฮียเห็นทุกขั้นทุกตอนที่เขาทำอ่ะทุกคนเขาหมักไว้ก่อนแม่เสียบไม้ไว้
แล้วเจออากงปะ
อากงไม่เจอแล้ว
อ๋อลูกหลานขาย
ใช่
รุ่นที่สี่แล้ว
นี่รุ่นที่สี่แล้ว
อันนี้ไม้เท่าไหร่อ่ะ
13
13 บาท
โอ้
แล้วหมูหนาขนาดนี้ทุกคนอ่ะให้ดูใกล้ๆเนี่ย
หมูมันแพงอยู่เนาะ
ดูดิ หมูขนาดนี้ทุกคนไม้13 บาทอ่ะทำขนาดเนี้ยเนี่ยแล้วราดน้ำจิ้มของเขาอ่ะ เฮียระยะอยากให้เขาทำจิ้มแบบนี้จริงๆเลย
ใคร
แม่ปุ๊ก ไปฮะ
อร่อยนะ
อร่อยละ กินเยอะ
แต่วันนี้ข้าวขอลาไปก่อนค่ะ
ๆอาสาหาแล้วล้าแล้ว
ไปไหนลูกไม่ไป นี่แล้วกินกับข้าวเหนียวเนี่ยข้าวจี่เนี่ยราดปูอ่องแบบเนี้ยนี่
กินเลยนั่นแหละกินเข้าไปเยอะ
แม่เป็นคนที่ทำอาหารเก่งใช่ไหมอยากรู้ว่าแม่รู้ไหมเขาใช้หมูส่วนไหนทำ
ๆสันนอก
มันไม่ค่อยมีมันเนาะ
สันนอกมันไม่ค่อยนิ่มไงไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่
นอกบ้านหรือข้างในบ้าน
ข้างนอกนู่นเลยฟาร์มเลย
ฟาร์มเลยใช่ไหม
ฟาร์มหมูเลย
แบบไม่จิ้มค่ะ แบบ
อ๋ออันนี้แบบไม่จิ้มใช่
ใช่เขาให้มาชิมดูค่ะ
ทุกคนให้ดูแบบใกล้ๆเลยเนี่ย ดูดิหมูของเขาอะคือฉ่ำมากอะนี่ขนาดซื้อมาประมาณ 3-4 ชั่วโมงแล้วนะแล้วราดน้ำจิ้มให้ฉ่ำแบบเนี้ยโอ้โห เยิ้มย้อยน่ากินไหมไปครับ
อร่อยค่ะ
ส่วนของหมู
พูดไปแล้วอ่ะ
แล้วข้าวจี่แม่ผมแม่ไม่กิน
ยังไม่หมดเลยผมไม่ไหวแล้ว
อาม่า
จ๋า
แล้วหนูก็มีแผ่นเจลด้วยนะ
เอาเหรอบีบีพกไปโรงเรียนเหรอลูก
นี่ไงแผ่นเจลเนี้ย
โอ้ยเก่งมาก
เนี่ยเอาพกแผ่นเจลให้เขาอะใส่กระเป๋าไว้
แล้วก็บอกแม่ครูไว้
บอกว่าถ้าบีบีแบบมีอาการไข้ขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยให้ออกมาใช้นะเป็นแผ่นเจล Bye Bye Fever
แล้วปะผู้ใหญ่ได้ไหม
มีของผู้ใหญ่
อย่างม้ามีไข้กับปะได้ปะ
ปะได้มีของผู้ใหญ่มีของเด็กก็อยากรู้อะว่าหมูปิ้งอะแม่เคยทำไหม
มาว่าเองไปซื้อมากินง่ายกว่าพี่เนี่ยดีเคเนี่ยอร่อยมากเลยมีเจ้านึงแต่เมื่อเช้าไปอ่ะเขายังไม่ได้ปิ้ง เมื่อเช้าไม่ได้ทำกับข้าวไปซื้อโจ๊กกินค่ะแต่ไม่ได้ซื้อเผื่อบาสเพราะกลัวไม่กิน
ได้ยินชัดๆกันไปเลย
เอาก็พูดจริงนี่ไม่ได้หลอกลวงนี่พูดจริงนี่ไม่ได้หลอกลวงนี่
แม่เห็นเขาขายใน
เห็นทุกขั้นตอนเห็นเขาจุ่มลงไปที่น้ำจิ้มมาที่อยากกินนะเพราะว่าจุ่มเสร็จปุ๊บแล้วก็เอามาปิ้งน้ำควันขึ้นแบบใส่กระเทียมโอ้โหบอกให้เจ้านี้กูอยากกินมากเลยมันจะอยากกินจริงๆ
แล้วแม่ดูเสร็จแล้วรู้สึกไงตอนนั้น
โอ้โหอยากกินมาถึงนึกถึงตรงไหนรู้ป่ะนึกถึงตีนสะพานที่เราเคยไปซื้อกันอะเจ้านี้เหมือนกันเลย
ตอนนี้มีอยู่ไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีแล้ว รู้ป่ะถ้านึกถึงแม่นะถ้านึกถึงแม่แล้วพาไปกินหมูปิ้งนะนี่จะนึกถึงเจ้าเดียวเลยสมัยก่อนเราอยู่ที่โรงงานใช่ป่ะแม่จะจูงมือออกมาหน้าโรงงานแล้วตรงสะพาน หัวเราะอะไรอะ
แล้วมีไส้กรอกแดงด้วยนะ
พูดเรื่องจูงมือมาคิดถึงที่ป้าหลงกับแม่ตลอดเลยอะ
หลงอะไร
หลงในตลาด ในตลาดบางบอนอ่ะไม่เคยหลงไงแม่ไปซื้อไอ้ขนมหวานอ่ะอันนี้แม่อาจจะจำไม่ได้
อ๋อ
หลงแล้วไม่ตามนะหลงแล้วหลงเลย <laughs> เดี๋ยวมึงเดินกลับมาเอง ป๊าป๊าเคยไปตลาดกับอาม่า
มันเดินไปดูของเล่นมั้ง
ไปกับไอ้บิว แล้วป้าเดินไปดูของเล่นไปดูโทรทัศน์ไปดูอะไรอย่างเงี้ยที่เขาขายเตอริโออะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่ไปซื้อขนมไอ้เจ้านั้นนะขนมหวานอ่ะ
อ๋อ
เดินไปสักพักนึงหันมาดีเอาแม่หายในใจก็วูบวาบแล้วแต่กลับถูกอยู่แล้วแหละว่ามันอยู่ใกล้บ้านตลาดบางบอนอ่ะหันมาอีกทีนึงแม่หายไปไหนไม่รู้เดินไปอีกทีเดินไปหาเดินหาแล้วก็เลยเดินไปที่ร้านขายขนมหวานแม่ก็ยืนซื้อปกติ ลูกหายช่างแม่งลูกหายช่างแม่ง
ไม่น่าจะได้คืนอ่ะไม่น่าจะได้คืนอ่ะ อย่างนี้ไม่น่าได้คืน ปล่อยมันไงมันใกล้ๆอยากมัน
เฮ้ย
แล้วหมูปิ้งตรงนั้นเป็นยังไงนะคะที่ป๊าบอก
อยาก มันอยากสน
หมูปิ้งเจ้าที่ขายอยู่หน้าโรงงาน
นุ่มมากน้ำจิ้มเขานี่
น้ำจิ้มเขาอย่างนี้เลย
จริงเหรอ
อร่อยคนละแบบกับสูตรอากงนี้นะ
มาติดใจไส้กรอกแดงเขาอะที่เราชอบกินอะโหตำนาน
โอ้โห
อันดีเลยเหรอ
เลยไส้กรอกแดงอะ
ใช่ไหมกับไส้กรอกใช่ไหม
แต่เวลาบีบีทำมาม่ากินไม่ได้ <laughs> บีบีต้องเรียนรู้เยอะๆลูกจะได้มือนิ่งๆไง แบบออกมารสชาติโอเคอะ
อืมแม่กินทอดมันเหรอคะ
แม่ครับทอดมันครับ
กินแล้วไม่ไหวแล้ว
อยู่เฉยๆแม่
กินเยอะนะเย็นกินเยอะ
มันเงิน อ่ะ
วางไว้วางไว้ปัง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 ไปว่าอะไร
มาทุกคน ปังแล้ววาง
เอ๋เดาอ่ะเอ้ย
มันรู้หมดอะ
เอ้ยเอ้ย
เนี่ยทุกคนดูดิ
เอากินนิดหน่อย
พ่วงเหรอคะ
แม่ดู
กินเข้าไป
ทอดมันย่างครับกินกับข้าวเหนียวจี่ นี่เมื่อก่อนมีขายไหมแม่ข้าวเหนียวจี่อย่างเงี้ย
บอกว่ามีมาตั้งนานแล้วยุคกรุงศรีอยุธยา จะเอาไหม
โอ้นี่ไงค่ะแม่
เขาปิ้งเขาก็หาบมา
แม่รู้จักข้าวเกรียบบ้าวไหมคะ
รู้จักหมดอะ
นี่ไงมาบอกแล้วเห็นไหมเมื่อคืนให้ซื้อมาฝากแม่
เก็บว่าวก็ปิ้งแผ่นใหญ่ๆอะ
เฮ้ยรู้จริงอ่ะ
แผ่นใหญ่ๆก็มาไปทางงานวัดมา
รู้จริงเหรอ
โอ้โห
แม่มันอร่อยมากเลยเนาะ
เขาขายงานวัด อร่อยเขาเก็บว่าวอะ
ทอดมันของเขานะทุกคนใครที่เคยกินทอดมันทอดใช่ไหม แล้วมากินทอดมันย่างอะ texture ในการเคี้ยวมันต่างกันนะมันมีความหอมของเตาย่าง
อือหือ
มีความแบบ texture นุ่มๆมีน้ำจิ้มตัดแบบเปรี้ยวๆแบบเนี้ยชนแม่
ป้ารู้ไหมป้ารู้ไหมว่าหมูปิ้งแถวบ้านม้ามันไม่ใช่ไม้แบบเนี้ยมันเป็นไม้แม่รู้จักไม้ที่มันแบบหักแหกครึ่งอย่างนี้ค่ะแล้วเขาเอาหมูเสียบแล้วก็เอาไอ้นี่มัดข้างบนอะ
ไป เป็นยังไงครับ
อ๋อเหมือนปลาปิ้งอะ
ใช่เป็นอย่างนั้นหมูปิ้งที่มากินตอนเด็ก
คือหมูปิ้งที่เสียบไม้แบบเนี้ยมันก็มีมานานแล้วนะ
บาสอะไรมันก็เปลี่ยนไปหมดแล้วยุคเป็นตามยุคไงเหมือนใจคนอะก็เปลี่ยนไปเรื่อย
ไปใจคนได้ยังไงวะใจคนไม่แน่นอน
ใช่
มันยอกย้อนเหลือเกินนะใจ
เปลี่ยนไปเรื่อยแหละใจคนอะ
แล้วบ้าเปลี่ยนไหม
เยอะ
บีบีป๊าป๊าเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยน
เปลี่ยนเรื่องไงคะ
ผม
ผมเปลี่ยนใช่ไหมแล้วหน้าล่ะ
นายยิงเปลี่ยน เหมือนอากง
เหมือนอากงใช่ไหมแล้วแบบไหนดีกว่ากันแบบนี้กับแบบเมื่อก่อนอันไหนดีกว่ากัน
แบบเมื่อก่อน
นี่เขาชอบแบบนี้
อันนี้เหมือนไป
แม่ชอบบอกว่าเฮียเหมือนพ่อมาก
นี่เหมือนนั่งอยู่กับพ่อมันอะ
มันก็เวอร์
จริง เหมือนกันมาก
นี่มันเริ่มติดใจไอ้ข้าวเหนียวจี่แล้วนะ
เออกินเข้าไปเยอะๆ
มันกรอบข้างนอกมันนุ่มอ่ะ
ฟันม้ามันไม่ไหว
แม่ลองกินดู
ไม่ไหว
แม่แล้วแม่ทำข้าวแตนกินเองไหมคะตอนเด็ก
มากินละ มุกซื้อง่ายกว่านะ
ไม่ใช่เขาเอาตากอ่ะเขาเอา
แค่ถามดูนี่ก็กลัวเราจะไปให้เขาทำให้กินน่ะ
สมัยก่อนไงเขาก็ตากใช่ไหมแล้ว
แล้ว
เขาไปตากยายทำเป็น
เขาไปทอด ข้าวพองอ่ะเขาเรียกข้าวพอง
ยายเคยทำเป็นยายไปเคี่ยวน้ำตาลหัวหอมแล้วก็เอาไป
จริงเหรอ ใช่
เขาเรียกว่าข้าวอะไรนะ
ตาก พอใส่น้ำมันลงไปนะ
ข้าวสารเหนือเรียกข้าวแตนข้าวแตน
มันพุ่งเลย
อ๋อที่มันราดน้ำตาลใช่ป่ะบีบีชอบกินไงแม่เคยฟังเพลงนี้ไหมบีบีลองให้ฟังหน่อย
เออ
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตโกวาช็อกโกแลตโกวาช็อกโกแลตโกวาเมนกิเตาตุยตุย
ไม่เคยได้ยิน ว้าย
ไม่เคยมีใครได้ยินเหรอมีใครได้ยินไหมอะคอมเมนต์มาหน่อย
แล้วของเล่นบีบีดังไงคะเวลาป้าทำงาน
โอ้โหของเล่นบีหลอน
เขาว่ามันเล่าให้บุ๊กฟังเองว่าเขาอ่ะเขาบอกบุ๊กว่าเช้ามาเขาบอกว่าม้าของเล่นลูกที่มันมีเสียงปิดให้หมดทุกอันเลยนะ
ไปเอาถ่านออกให้หมดเลยนะ แม่งกำลังทำงานอยู่เฮียทำงานอยู่ข้างล่างแล้วของเล่นลูกเยอะมากเลยดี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  แล้วก็แบบ แม่งเอ้ย จะพยายามคิดอะไรป่ะของเล่นลูกอ่ะมันคงดังขึ้นมาเองมันคงแบบช็อตหรืออะไรเงี้ยก็ไปหานะหรือจะหาจนเจอนะอ่ะปิดไอ้นี่สมัยก่อนไอ้รถไอ้ที่มันเป็นพวงมาลัยอ่ะที่มันมีเกียร์ของเล่นลูกอ่ะ
อันนั้นบอกเลยว่าเป็นของมือสอง
นั่นแหละแม่
ใช่
เฮียทำงานอยู่คืนอย่างเงี้ยมันจะเป็นเสียงรถขับรถเฮียก็ทำงานตึ๊ดตึ๊ด แบบไอ้บ้ารถที่ไหนวะเนี่ย สักพักหนึ่ง ปีนปีน
รถสีดำเหรอ
ใช่เฮียก็เดินไปปิดเว้ยปิดสักพักหนึ่งมานั่งทำงานต่อ ทำไงบ้างล่าสุด
ไอ้รถไฟชินคังเซ็นนี่
นั่นแหละ วูนวูนจุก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 สมัยก่อนเฮียซื้อของเล่นมือสองนะเพราะว่าอะไรป่ะ
อ๋อมันน่าจะเป็นของถูกแหละ
ไม่มี
แต่สภาพมันดีมากเลยนะแม่
รู้เยอะ เมื่อก่อนเราไปแบบไปตามสถานที่ที่เขาขายแบบของมือสองเงี้ยเราก็ซื้อกลับ
เออของมือสอง
ชอบชอบ
มาของเล่นให้ลงแล้วมันราคาไม่แพงไงเราเห็นแบบลูกเราแบบเล่นได้อะไรเงี้ยก็ให้เขาเอาซื้อไว้เขาเล่น
อืม
เขาก็ชอบด้วยอะไรเงี้ยโอ้โหนั่งไปแบบทำงานแล้วไม่ได้ดังแค่อันเดียวมันดังมา 3-4 อันอะไรเงี้ยปุ้นปุ้นจุกจักจุกจักเอาละไปหาคุยหาก่อน
ของเล่นมีของลูกอ่ะมีประมาณ10 กล่องถ้าใครเห็นบ้านเราอ่ะ
เป็น10 กล่องแล้วเฮียต้องคุยหา
แต่ว่าบีบีไม่ได้กดเลยนะบียูนอนอยู่บีไม่ได้กด
ใช่อ่ะ
แล้วมันเสียงมันมาจากอะไรอ่ะ
แล้วบีบีไม่ได้กินเลยนะ
อ๋อบีบีไม่ได้ยินเหรอมันแล้วเสียงมันดังได้ยัง
บีบีหลับ
บีบีนอนชิวๆเลย
ไง โอ้ยนอนหลับเลยใช่ไหม
โอ้ ไม่ได้นอนธรรมดานะนอนชิว
นอนอะไรนะ นอนชิวๆ
พอบ้าไปทำงานเสร็จขึ้นไปข้างรีบขึ้นไปข้างบนเลยเหรอ
บาวิ่งหนีขึ้นไปเลยอันตอนสุดท้ายมันดังอย่างนี้บากำลังนั่งอยู่แม่งดังพร้อมกัน 2-3 อันอ่ะปูนปูนจุกจักปีนปีนปีนอ่าน เฮียทำอย่างนี้
มันทับกันอยู่
มันทับกันไง
ๆโอ้ใช่
มันทับกันเยอะไงเฮียก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรที่มันดังแบบเนี้ย
แต่มันอยู่รังเดียวกันหมดเลยนะทุกคนรังนั้นดังบ่อยมาก
รู้ป่ะบัดงูกินก็ต้องเลือกมาแล้วเอาไขควงอ่ะขันเงี้ย
อืมอืม
เอาถ่านออกให้หมดเลยทุกอันเลยถ้ามึงดังอีกทีนะกูจะทุ่มหน้าบ้านเลยคราวเนี้ยตอนนี้บีบีไข้ลดยังตัวไม่ร้อนแล้วมะ
อือหือ
เอาแผ่นเจลให้ความเย็นออกได้แล้วค่ะนี่
แล้วก็แปะให้กวินต่อค่ะ
ไปแผ่นกวินต่อเล
กวินต่อได้อะกวินเอาโอเอน้องก่อน
ย โอ
โอเอฝึกเลี้ยงน้องด้วยค่ะฝึกเลี้ยงน้อง
โอเอ
น้องไม่สบายต้องทำไงถ้าน้องไม่สบายโอ้ย
โอ้ไม่ใช่น้องจะมาไปตีน้องได้ไงล่ะแผ่นเจลให้ความเย็น
อืม
Bye Bye Fever นะฮะควรมีติดบ้านไว้เลยทุกคนเนี่ยคือแบบเวลาน้องบีบีไข้ขึ้นหรือคนในบ้านไข้ขึ้นอะไรเงี้ย
อือหือ อืม
มีไข้รู้สึกตัวร้อนอะไรเงี้ยก็แกะ ออกมาปุ๊บแล้วก็แปะได้เลย
ใช่
ให้ความเย็นยาวนาน10 ชั่วโมงด้วยแค่แกะออกมาแล้วแปะที่หน้าผากก็บรรเทาอาการตัวร้อนได้ทันทีเลยฮะแผ่นเจลให้ความเย็น
อืม
Bye Bye Fever มีด้วยกัน4แบบนะฮะมีสำหรับเด็กโดยเฉพาะเลยนี่เป็นแบบนี้เลยสำหรับเด็กแล้วก็มีสำหรับผู้ใหญ่ด้วยนี่ก็เป็นกล่องแบบนี้แล้วก็ถุงแบบนี้นะฮะแล้วก็มีแบบ super cool เลยครับนี่ครับอันนี้เลยฮะอันนี้จะเย็นกว่าสูตรอื่นเผื่อวันไหนอากาศร้อนมากๆก็
แปะไว้ทำให้รู้สึกสดชื่นได้นะฮะแล้วก็มีอีกสูตรฮะอันนี้เป็นสูตรสำหรับเด็กอายุไม่เกิน2 ขวบอันนี้ให้ความเย็นต่อเนื่อง8 ชั่วโมงนะฮะหาซื้อได้ที่ตามร้านสะดวกซื้อเช่นเซเว่นบิ๊กซีมินิ
และร้านขายยาชั้นนำทั่วไปนะคะ
แล้วที่เห็นน้องบีบีถือตุ๊กตาแพนกวินสีน้ำเงิน Bye Bye Fever แบบนี้ใครอยากได้นะทุกคนไปหาได้นะเขามีโปรโมชั่นเมื่อซื้อสินค้ากลุ่มฮิซามิสึหรือ Bye Bye Fever ครบ 1,500 บาทรับไปเลยตุ๊กตาแพนกวิน Bye Bye Fever 1ตัวแบบนี้เลยน่ารักมากๆระยะเวลาโปรโมชั่นก็ตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคมจนกว่าของจะหมดส่วนสาขาที่เข้าร่วมรายการนะฮะก็ดูได้ที่แคปชั่นใต้คลิปนี้เลยนะฮะโอเคกอดไว้นะลูกวันนี้เอาเพนกวินไปนอนด้วยไหม
มาเขายืมมาให้พี่กล้วย
<laughs> โอเคทุกคนยังไงก็ไปซื้อตังค์มาได้นะ
อย่าลืมทำตามกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อะไรที่นึงค่ะสำหรับวันนี้ครอบครัวมีขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องพูดเองแล้วอะบ๊ายบายหอมแก้ม